เชื่อว่าทุกคนคงจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับ mass shooting หรือการกราดยิงอยู่บ่อยๆ แล้วมันก็คงเดาได้ไม่ยากว่าเหตุการณ์นี้ส่วนใหญ่จะชอบเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกา แล้วทำไมถึงเป็นอเมริกา ถ้าเราไปดูสถิติในบรรดาประเทศที่พัฒนาแล้ว อเมริกาถือว่าเป็นประเทศที่มีอัตราการเสียชีวิตด้วยปืนมากกว่าประเทศอื่นๆ คือถ้ามีคน 100,000 คน ค่าเฉลี่ยของคนอเมริกันที่ตายด้วยปืนจะอยู่ที่ประมาณ 4 คน ซึ่งการที่อเมริกามีอัตราการตายด้วยปืนสูงกว่าประเทศอื่นๆ มันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับนโยบายการควบคุมปืนของอเมริกาเองด้วย จากการสำรวจในปี 2020 คนอเมริกันประมาณ 52% อยากให้มีการควบคุมเรื่องปืนมากขึ้น 35% อยากให้เป็นเหมือนเดิม ในขณะที่อีก 11% บอกว่าอยากให้เคร่งครัดน้อยลง ดูเหมือนว่าความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องปืนแบ่งขั้วค่อนข้างชัดเจน คำถามคือว่าอะไรที่ทำให้การกราดยิงมันยังเกิดขึ้นอยู่ซ้ำๆ แล้วทำไมการควบคุมปืนในอเมริกาถึงเป็นไปได้ยาก วันนี้เราจะพาไปสำรวจเรื่องนี้กัน จริงๆ วัฒนธรรมการใช้ปืนในสหรัฐอเมริกาเริ่มมาตั้งแต่ช่วงปลายศตวรรษที่ 15 สมัยที่คนยุโรปเดินทางมาทวีปอเมริกาใหม่ๆ สมัยนั้นคนที่มาอยู่ก็จะต้องล่าสัตว์หาอาหารเพื่อประทังชีวิต ซึ่งก็ต้องใช้ปืนในการล่า แถมปืนก็ยังมีประโยชน์อย่างมากต่อชาวอาณานิคม เพราะมันช่วยปกป้องเขตแดนจากสัตว์ รวมถึงการใช้ปืนต่อสู้กับคนพื้นเมืองที่ไม่เป็นมิตร ปืนจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆ จนหลังการประกาศเอกราชในยุคก่อตั้งประเทศร่าง The Second Amendment ของอเมริกาก็ผ่านและอนุมัติใช้ คือมันอนุญาตให้ประชาชนสามารถมีปืนและก็พกพาอาวุธได้ สาเหตุก็มาจากความแค้นที่เคยถูกอังกฤษปกครองแล้วก็กดขี่ คนอเมริกันจึงไม่ไว้วางใจอำนาจรัฐ ฉะนั้นการอนุญาตให้พกอาวุธก็เหมือนกับการให้คนอเมริกันป้องกันตัวเองจากการถูกกดขี่ และความไม่อยุติธรรมจากรัฐได้ และเขาก็ยังเชื่อว่ามันสามารถป้องกันปราบปรามความวุ่นวายต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน การมีปืนไว้ป้องกันตัวเอง จึงกลายเป็นเรื่องสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลซึ่งในตอนนั้นปืนเป็นเหมือน survival kit ที่ขาดไม่ได้ แล้วมันก็มีขายอยู่ในร้านค้าคู่กับของจำเป็นในชีวิตประจำวันอย่างบรรดาแป้งและก็น้ำตาล มีการประกาศโฆษณาลงหนังสือพิมพ์ว่าการซื้อปืนให้ลูกชายก็เหมือนการช่วยให้เด็กกลายเป็นชายแท้ แมนสมชื่อ ซึ่งมันก็กลายเป็นเหมือน culture ว่าบรรดาผู้ชายพอโตขึ้นจะต้องเริ่มพกปืน ปืนจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเข้าสู่ความเป็นผู้ใหญ่แล้วอีกช่วงเวลาหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือหลังการเลิกทาสที่คนผิวขาวจะตั้งกลุ่มติดอาวุธขึ้นมาเพื่อต่อต้านและก็ปกป้องตนเองจากบรรดาทาสที่เพิ่งถูกปลดปล่อย เพราะคนผิวขาวตอนนั้นยังไม่ยอมรับความเท่าเทียม และก็ยังมีความเกลียดชังต่อคนดำจนถึงขั้นเกิดเหตุการณ์ยิงอดีตทาสที่เข้าร่วมกิจกรรมทางการเมือง เช่น คนดำที่พยายามจะไปเลือกตั้ง จากที่เล่ามาจะเห็นว่าปืนเป็นสิ่งที่ฝังรากลึกในสังคมอเมริกันมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน มันจึงไม่แปลกที่ปืนจะได้รับความนิยมในประเทศนี้ แล้วก็แพร่หลายมากกว่าประเทศอื่นๆ คำถามก็คือ แล้วการครอบครองปืนเกี่ยวข้องกับ mass shooting ยังไง อย่างที่เราบอกไปสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มีประชากรครอบครองปืนต่อคนมากที่สุดในโลก คนอเมริกันเป็นเจ้าของปืนทั้งหมด 393 ล้านกระบอก ในขณะที่จำนวนประชากรอยู่ที่ 330 ล้านคน คือตัวเลขจำนวนปืนสูงกว่าจำนวนประชากรในประเทศไปแล้ว และจำนวนคนที่ถือครองปืนก็มีแนวโน้มมากขึ้นเรื่อยๆด้วย จากสถิติตั้งแต่มกราคม 2019 ถึง 2021 มีคนที่ซื้อปืนเป็นครั้งแรกจำนวน 7.5 ล้านคน ในจำนวนนี้กว่าครึ่งหนึ่งเป็นผู้หญิง และอีก 40% เป็นคนเชื้อสายฮิสแปนิก แล้วสถิติการซื้อปืนก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว บันทึกจากเดือนมีนาปี 2020 บอกว่ามีปืนถูกซื้อในสหรัฐมากถึง 20 ล้านกระบอกภายใน 1 เดือน แล้วอีกงานวิจัยในปี 2021 ก็พบว่าในช่วงโควิดมีคนได้รับบาดเจ็บจากปืนเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย ทีนี้พอเรามาดูสถิติ mass shooting ในสหรัฐก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขมันสูงขึ้นเรื่อยๆจริงๆ ซึ่งมันก็สัมพันธ์กับการครอบครองปืนที่มากขึ้น The Violence Project รายงานว่าอายุของผู้ที่ก่อเหตุ mass shooting เฉลี่ยจะอยู่ที่ 34 ปี และที่พีคที่สุดคือคนก่อเหตุอายุน้อยสุดเพียง 11 ปีเท่านั้น แล้วคนเหล่านี้ก็จะมีบางอย่างร่วมกัน คือมีบาดแผลทางใจ หรือรับรู้ แล้วเห็นความรุนแรงตั้งแต่เด็ก มีความไม่พอใจ หรือว่ามีวิกฤตชีวิตบางอย่าง แล้วคนกลุ่มนี้ก็จะศึกษาวิธีการของ mass shooter ที่ผ่านมาก่อนจะลงมือ สถานที่ที่เกิดการกราดยิงบ่อยที่สุด คือสถานที่ทำงาน ซึ่งคนลงมือส่วนใหญ่ มักจะเพิ่งถูกไล่ออกจากงาน ส่วนสถานที่อื่นๆนอกจากนี้ก็จะมีอย่างเช่นโบสถ์ โรงเรียน คนก่อเหตุมักจะเป็นสมาชิก หรือเคยเป็นส่วนหนึ่งของสังคมดังกล่าว ก่อนจะก่อเหตุ ถ้าเราดูจากชาร์ตนี้จำนวนคนตายจาก mass shooting ในแต่ละปีมีมากขึ้นจริงๆ อย่างกรณีในลาสเวกัสที่มีคนตายเกือบ 60 คน แล้วก็บาดเจ็บมากกว่า 500 คน จากสถิติทั้งหมดดูเหมือนว่าคนส่วนใหญ่มักจะใช้ปืนที่ตัวเองเป็นเจ้าของอย่างถูกกฎหมาย มาใช้ในการก่อเหตุ การครอบครองปืนยังนำไปสู่เหตุการณ์น่าเศร้าอื่นๆ อย่างเช่น การฆ่าตัวตาย หรือการฆาตกรรมภายในบ้าน และทำไมวาทกรรมคนดีมีปืนถึงหยุดการกราดยิงไม่ได้ มีคำพูดหนึ่งของเวน ลาบิแยร์ประธานของ National Rifle Association หรือ NRA ที่พูดไว้หลังจากเกิด mass shooting ในปี 2012 ว่า คนที่จะหยุดคนเลวมีปืนได้ก็คือคนดีที่มีปืน คำกล่าวนี้ดูจะเป็นคติประจำใจที่ฝังหัวคนอเมริกันบางส่วนไปแล้ว แต่ความเชื่อที่ว่าก็ถูกโต้แย้งด้วยงานวิจัยจากฮาร์วาร์ดในปี 2015 ซึ่งได้วิเคราะห์ข้อมูลอาชญากรรมทั้งหมด 14,000 คดี จากปี 2007 ถึง 2011 พบว่ามีแค่ 1% เท่านั้นที่มีการใช้ปืนเพื่อป้องกันตัวเอง The Harvard Injury Control Research Center ยังพบว่าการใช้ปืนจะมีประสิทธิภาพเพียงแค่ป้องกันตัวเองจากการบาดเจ็บ แต่ก็ไม่ได้ช่วยเรื่องอื่นๆมากนัก แล้วถ้าคนดีมีปืนจะช่วยโลกได้จริง และทำไมอัตรา mass shooting ถึงมีเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง แล้วก็ฆ่าชีวิตผู้คนตลอดเวลา 10 ปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่คำกล่าวนั้น เดวิด เฮมเมนเวย์ผู้อำนวยการ The Harvard Injury Control Research Center ก็บอกไว้ว่า เพราะว่าคนดียิงปืนเก่ง สู้ผู้ร้ายไม่ได้ยังไงล่ะ อย่างการกราดยิงล่าสุดเมื่อเดือนเมษา ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตในนิวยอร์ก แอรอน ซอลเตอร์ ที่เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย ก็พยายามยิงต่อสู้กับมือกราดยิง แต่คนร้ายสวมเสื้อเกราะ สุดท้ายแอรอนเองก็โดนยิงจนเสียชีวิต จากการพยายามต่อสู้กับคนกราดยิง เหตุการณ์คล้ายๆกันเนี้ยเกิดขึ้นบ่อยมาก คือมีคนที่มีอาวุธพยายามรับมือกับคนกราดยิง แต่สุดท้ายก็สู้ไม่ได้ ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าตำรวจหรือคนที่ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัย มักจะมีแค่ปืนพกติดตัวที่ยิงได้แค่ทีละนัด ในขณะที่มือกราดยิงมีอาวุธสงครามครบมือ สามารถยิงต่อเนื่องได้ แถมมีเสื้อเกราะกันกระสุนแบบครบเลย ยังมีงานวิจัยที่พบว่าถึงเจ้าหน้าที่จะพกอาวุธ ก็ไม่ได้มีส่วนช่วยในการหยุดยั้งความรุนแรงที่เกิดจากการกราดยิงได้ เพราะในหลาย ๆ เคสที่เกิดขึ้นในโรงเรียน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่พกอาวุธ จะมีจำนวนการตายมากกว่าเจ้าหน้าที่ที่ไม่พกอาวุธ แถมคนที่ลงมือกราดยิงเนี่ยได้เปรียบมากกว่า เพราะไม่มีอะไรจะเสียแล้ว คนพวกนี้พอตัดสินใจลงมือกราดยิง ก็คิดอยู่แล้วว่าถ้าตัวเองไม่ถูกจับเป็นก็ต้องถูกจับตาย การกระทำของคนเหล่านี้จึงคาดเดาไม่ได้ ในขณะที่เหยื่อคนอื่นๆ ที่อยู่ในเหตุการณ์ ก็ต้องคำนึงถึงการเอาตัวรอดเป็นหลัก เพราะฉะนั้นแค่มือกราดยิงโผล่ไปอ่ะมันก็สายเกินกว่าที่เราจะป้องกันอะไรได้แล้ว เฮมินเวย์ยังบอกอีกด้วยว่า วิธีที่ดีที่สุดคือการป้องกันปัญหาไว้ล่วงหน้า ด้วยการควบคุมปืน ไม่ใช่การพยายามมาแก้ปัญหาหลังจากเกิดการกราดยิงไปแล้ว เขายังมองว่าถ้าประชาชนไม่ได้รับอนุญาตให้พกปืนอันตรายอย่าง AR-15 หรือ AK-47 เหตุการณ์กราดยิงแบบนี้คงไม่เกิดขึ้นแน่นอน และทำไมอเมริกาถึงควบคุมเรื่องการใช้ปืนไม่ได้ อย่างแรกที่เป็นแบบนี้ก็เพราะเรื่อง gun ideology จริงอยู่ที่ Second Amendment บอกว่าประชาชนสามารถมีอาวุธเพื่อป้องกันตัวเองได้ แต่การตีความของคนอเมริกันก็คือสามารถครอบครองอาวุธได้อย่างไม่มีขีดจำกัด เพราะฉะนั้นการจะมาบังคับว่าปืนแบบไหนที่คนควรมีหรือไม่ควรมี มันกลายเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพอย่างหนึ่งเหมือนกัน พูดอีกแง่หนึ่ง gun ideology เป็นพื้นฐานที่อยู่ขั้วตรงข้ามกับมุมมองทั่วๆไป แล้ว NRA ก็เป็นอีกองค์กรหนึ่งที่คอย back up สิทธิเรื่องปืนของคนในอเมริกาด้วย องค์กรนี้มีสมาชิกเยอะมาก และส่วนใหญ่ก็มีอำนาจมากจนสามารถล็อบบี้รัฐบาลได้ องค์กรนี้ยังใช้เงินในการฟาดสมาชิกสภาบางคน ให้สนับสนุนเรื่องเสรีภาพในการใช้ปืนอีกด้วย NRA คัดค้านทุกอย่างที่ควบคุมเรื่องการใช้ปืน ตั้งแต่การศึกษาวิจัยของรัฐบาลเกี่ยวกับความรุนแรงที่เพิ่มขึ้นจากปืน ไปจนถึงการประท้วงให้ควบคุมการใช้ปืน ซึ่งจากชาร์ตเราก็จะเห็นว่า NRA และกลุ่มอื่นๆ ที่สนับสนุนสิทธิการใช้ปืน ใช้เงินสนับสนุนในช่วงการเลือกตั้งของคนอเมริกาหลายปีที่ผ่านมา เยอะกว่ากลุ่มที่สนับสนุนให้ควบคุมปืนมากๆ จึงไม่แปลกที่การใช้ปืนในอเมริกา จะกลายเป็นเรื่องเสรีที่รัฐจะเข้าไปยุ่งหรือทำอะไรได้ยากมากๆ แล้วมันส่งผลเสียยังไงบ้าง อย่าง Federal Law อนุญาตให้ปืนประมาณ 40%สามารถขายได้เลยโดยไม่ต้องเช็คประวัติคนซื้อ ผลก็คือคดีความที่เกี่ยวข้องกับปืน 80% มาจากการขายปืนแบบไม่เช็คประวัติเนี่ยแหละ NRA ยังล็อบบี้ให้รัฐไม่แชร์ข้อมูลให้กับตำรวจท้องถิ่น ที่พยายามไขคดียิงกันตายภายในบ้าน มันก็เลยทำให้การทำงานในหลาย ๆ คดีลำบากมากขึ้น นี่ยังไม่รวมถึงปัญหาอื่นๆที่ตามมา จากการสนับสนุนการใช้ปืนอย่างสุดโต่ง เช่นการพกอาวุธของพวกแก๊งค้ายา แก๊งมาเฟีย การกักขังคู่สมรสด้วยการใช้ปืนข่มขู่ ซึ่งตำรวจก็ไม่สามารถทำอะไรได้มาก จนกว่ามันจะเกิดเหตุรุนแรงขึ้นจริง ๆ เพราะว่าไม่มีนโยบายในการควบคุมปืนนั่นเอง ประเด็นเรื่องการควบคุมปืน เป็นสิ่งที่จะต้องจับตาดูต่อไป เพราะดูเหมือน NRA ก็ยังคอย back up หลายๆรัฐให้เพิ่มอิสระกับประชาชนในการใช้ปืนมากขึ้น อย่างปี 2021 รัฐเท็กซัสก็เพิ่งอนุญาตให้คนพกปืนสั้นได้โดยไม่ต้องมีใบอนุญาตหรือการฝึกมาก่อน ไม่กี่เดือนต่อมาจอร์เจียก็เป็นรัฐที่ 25 ที่ยกเลิกการแสดงใบอนุญาตพกปืน คงปฏิเสธไม่ได้ว่าปัญหาการกราดยิงที่สูงขึ้นในสหรัฐอเมริกา มันเกี่ยวพันกับหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการที่ประชาชนหาซื้อปืนได้ง่าย การพกปืนได้อย่างเสรี หรือการที่องค์กรใหญ่ๆ มีอำนาจสามารถล็อบบี้รัฐบาลได้ สิ่งที่เราอยากชวนให้ทุกคนคิดต่อก็คือ การครอบครองปืน มันเท่ากับว่าคุณถือครองความรุนแรงแล้วหรือเปล่า มันเป็นส่วนหนึ่งของเสรีภาพจริงไหม แล้วชีวิตของคนที่ต้องตายเพราะปืน มันคุ้มค่ากับเสรีภาพที่ว่าหรือไม่